ปราสาทเนี้ยเคยโดน burn down ก็คือโดนไฟไหม้แล้วมันพังหมดเลยไปครั้งหนึ่งตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแต่เขาก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยวัสดุเดิม วันนี้นะคะนิ้งจะพาพี่นกไปเที่ยวนาโกย่านะคะ เพราะว่าน้องๆเขาไปชิรากาวาโกะกัน แต่ว่าเราไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดปลาก่อน แล้วแผนที่จะไปก็คือจะมีเอ่อนาโกย่า Castle แล้วก็ Science Museum ใช
ปราสาทนาโกย่าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
่ วิทยาศาสตร์ แล้วก็อาอาจจะไปจบที่ช้อปปิ้งที่โอสุถนนโอสุเนาะแล้วก็ไปอีออนมอลล์ถ้ามีเวลา
อีออน อันนี้ทำอะไรอ่ะ
เติมเงินในบัตร บัตร ไอ ซี card มาไปได้ทุกที่
อืม
ต้องกดก่อนไม่หรอ
นิ้ง
ตลาดยังไม่เปิดนะคะ งงมากนี่สิบโมงแล้วมันจะเปิดเช้าไม่ใช่เหรอทำไมตลาดที่นี่เปิดสาย
มีเมนูภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
อันนั้นน่ากินนะที่มันมีปลาไหลอ่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
เวลากินอ่าปลาดิบเขาบอกว่าให้เริ่มจากอันที่ขาวที่สุดก่อน อันนี้น่าจะเป็นสควิดเอ๊ะหรือเปล่า
อันนี้เหรอ
เฮ้ยนี่ปลานะ อืม
สดนะ
อันนี้คือสควิดสด
สดใช่ไหมแน่นอนเพราะเราอยู่ในตลาดปลานะคะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะบ๊ายบาย
กระเป๋า The Bag นี่มันดีมากพี่นก มันใส่ทุกอย่างจริงๆอ่ะ
เหรอมันมี
คือแบบหมวกร่มขวดน้ำทุกอย่างคือดูดิ
โอ้โห
เวลาเดินทางอ่ะ มันต้องอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะคะ ปราสาทนาโกย่าเนี่ยก็สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบ เนาะก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว มันก็ สี่ร้อย กว่าปีแล้วเนาะ แล้วก็ปราสาทเนี้ยเคยโดน burn down ก็คือโดนไฟไหม้ แล้วมันพังหมดเลยไปครั้งหนึ่งตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เขาก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยวัสดุเดิมนะคะ ก็คือที่เห็นอยู่เนี่ยจริงๆปราสาทใหม่ <laughs> นะคะ
ใช่
ก็คือเขาที่เนี่ยเคยเป็นที่พักของโชกุนนะ โอวาริโชกุนนี่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ ก็คือเขาเคยอยู่ที่นี่เพื่อแบบต่อสู้รบกับปราสาทโอซาก้าอะไรสักอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงทางเข้าปราสาทนะคะ ก็จะเป็นเรือนรับรองสำหรับคนที่จะรอเข้าพบโชกุนในปราสาทนาโกย่าก็ต้องมารอในห้องนี้ก่อน จริงๆนิ้งจำได้ว่ามันเคยเปิดให้เข้านะคะ แต่ว่าช่วงที่มาเนี่ยเหมือนเขากำลังปิดซ่อมแซมโซนที่มันเป็นฐานหินด้านล่าง เพราะว่ามันเสื่อมไปตามกาลเวลามันอันตราย แล้วเขาก็เลยปิดซ่อมตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ ไปตลาดก็ปิด มานาโกย่าคาสเซิลก็ปิด แต่ <laughs> ไม่เป็นไรเราเดินชมบรรยากาศด้านล่างได้นะคะ
บริเวณนี้นะคะจะอยู่ตรงหน้าปราสาทนะคะ สมัยก่อนนะเขาอาจจะปล่อยน้ำไว้ตรงนี้เพื่อที่แบบว่าเวลามีข้าศึกบุกอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เข้ายากนิดนึง
มันจะได้เข้ายากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูนี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้ปราสาทจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเหมือนเขื่อนที่แบบอยู่รอบ
ตอนนี้เราก็ถึงที่โอสุ Shopping Street แล้วนะคะ เดินจากสถานีมาเจออันนี้ก่อน ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่น่าจะเดินได้ยาวๆ คิดว่าคงไม่ได้ใหญ่เท่าชินไซบาชินะ แต่ก็น่าจะมีอะไรให้ซื้อเหมือนกัน
ๆรองเท้าที่นี่ราคาเป็นไงคะ
ราคาถูกค่ะถูกกว่าเยอะเลย
ราคาถูกด้วยเนาะเหมาะกับการช้อปปิ้ง
ต้องซื้อ